สวัสดีนะทุกท่าน หลังจาก โอ้ บ้านพี่บ่าวกำลังทำห้องครัวกันอยู่ หลังจากที่ผม ได้สืบทราบนะ แล้วก็เปิดดูน้ำมันเครื่องของรถคันนี้นะฮะ ผลปรากฏว่า รถคันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องสักหยดเลยนะทุกท่าน คือน้ำมันเครื่องมันแห้งนะทุกท่าน น้ำมันเครื่องแห้ง
เติมตั้งแต่ซื้อใหม่ๆ
รถคันนี้ก็ใช้ดีมากนะ น้ำมันเครื่องแห้งควันขาวออกเลยนะ มาทุกท่าน สรุปนะฮะ รถคันนี้ก็คือ ควันขาวออกเมื่อวานเนาะ ผมก็เลยไปเปิดดูน้ำมันเครื่องนะฮะ ผลปรากฏว่าน้ำมันเครื่องไม่มีสักหยดเลยนะทุกท่านนะ เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อน้ำมันเครื่องมานะ ซึ่งน้ำมันเครื่องที่ซื้อมานี่ก็เป็นขวดใหญ่เลยนะทุกท่าน มันเครื่องขวดใหญ่ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออก มันไม่มีให้เปลี่ยนหรอก มันหมดนะทุกท่านต้องเติมนะ ต้องเติมนะทุกท่าน นี่ทุกท่านไม่มีสักหยดเลย น้ำมันเครื่องหมด จำเป็นต้องเติมด่วน น้ำมันเครื่องแห้งนะ สรุปรู้สาเหตุแล้วท่าน เป็นเพราะอะไรทำไมควันขาวขึ้นนะ น้ำมันเครื่องนางแห้งนะ เราก็อาจจะเติมไม่หมดขวดนะทุกท่าน จะเหลือไว้เติมรอบหน้าอีกอยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นกระปุกใหญ่นะ เขาให้เติมเท่าไหร่ไม่รู้ละเห็น เติมเท่าที่มันมองเห็นนะทุกท่าน เราเติมแล้วก็วัดดูมันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่นะ อืม น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ไปอีกนิดนึงก่อน ใส่เยอะเกินก็ไม่ดีนะทุกท่าน น่าจะโอเคแล้วล่ะ วัดดูก่อน อยู่ในเกณฑ์ของมันหรือเปล่า โอเคอยู่ในเกณฑ์ เรียบร้อยดีทุกท่านน่าจะไม่มีควันขาวแล้วนะทีนี้ น้ำมันเครื่องมันแห้งเนาะ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันนานมากแล้วนะคันนี้ ขี่อย่างเดียวเลย <laughs> เอ้ยเติมน้ำมันเครื่องเลยว่าจะเติมอยู่ ว่าจะเรื่อยๆก็เลยไม่ได้เติมนะทุกท่าน วันนี้ก็ได้เลิกได้ยามมันอาการมันออกแล้ว ก็ต้องได้เติม เรียบร้อยนะทุกท่าน สามารถขี่ไปต่อได้แล้ว นะฮะ ก็เหลือน้ำมันเครื่อง เอาไว้ เติมรอบต่อไปถ้ามันใกล้แห้งแล้วก็ค่อยเติมเพิ่มเข้าไปอีกนะ อ่า รู้สาเหตุแล้วท่าน ทำไมรถควันขาวขึ้น น้ำมันเครื่องแห้งนี่เอง เดี๋ยวลองขี่ก่อนนะ จะต้องลองนะทุกท่าน ต้องลองขี่ดูก่อน มันยังขาวอยู่หรือเปล่า หายแล้ว เมื่อวานนี้บิดนิดเดียวก็ขาวเลย มาเดี๋ยวขี่ดูก่อนว่ามัน ยังขาวอยู่หรือเปล่า แต่รถคันนี้ก็ทนมากเลยนะ หายแล้วทุกท่าน หายแล้วพี่น้องเอ้ย ควันขาวหายแล้ว โอเคไม่มีควันขาวแล้วทุกท่าน นะฮะไม่มีควันแล้ว น้ำมันเครื่องนางหมดนะฮะนางก็เลยออกอาการ
ตาเมื่อกี้เติมมาไหม
มันเติมหมดไม่ได้ขวดใหญ่ เราต้องเติมให้มันอยู่ในเกของมัน มันมีขีดของมันบอกอยู่ ถ้าเติมหมดมันจะเป็นอะไรไม่รู้มันมันน่าจะกินน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้
ต้องห้ามเติมหมดต้องห้ามเขาต้องเติมตามไอ้นี่ของมันเองใช่ไหม
ใช่ถ้าเติมหมดมันจะกินน้ำมันเพราะมันจะฝืด มันจะกินน้ำมัน ต้องเติมให้มันพอดีน้ำมันเครื่องนะ
ลูกลูกเอาอันเล็กจริงๆ
เอาอันใหญ่นี่แหละเอาไว้เติมมันใกล้มันลดลงแล้วค่อยเติมเสริมเข้าไปอีก เออเอาไว้เติม นะ ไม่ได้ถ่ายนะทุกท่านเติมน้ำมันเครื่องนะเพราะว่าถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันต้องมีน้ำมันเครื่องอันเก่า เราเราเปิดออกมามันก็ถ่ายเอาพวกตะกอนพวกอะไรออกแต่นี่มันไม่มีน้ำมันเครื่องเลย ก็เลยเติมไปก่อนเดี๋ยวอีกประมาณสักไม่เกินสองเดือนค่อยไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
ต้องเปิดดูบ่อยๆรถมันเก่าแล้ว
นะ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ